เยอะแยะมากมายที่มันเข้ามาซ้ำ นะครับมึงก็เลยเอาหนี้สาธารณะรวมทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ยุคก่อนเนี่ยมาทิ้งไว้ที่ลุงตู่แล้วมึงก็บอกว่าลุงตู่เป็นคนทำไอ้ห่าลุงตู่เพิ่มหนี้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งมีอยู่ตั้งนานแล้ว เพราะนั้นกรณีทับลานหรือกรณีจำนำข้าวเองเนี่ยนะครับมันเป็นการขุดหลุมล่อนะครับคุณพ่อคุณแม่ชอบดูคลิปคุณกบมากๆพวกท่านบอกว่าพูดดีและตอบโต้อ่าพูดดีเหรอครับพูดไม่เพราะเลยนะฮะ พี่พี่พี่ฝากบอกลูกสาวลูกๆพี่ด้วยนะฮะว่าอย่าเอาเยี่ยงอย่างกบมโนนะครับอย่าใช้วาจาที่ไม่สุภาพแบบนี้ ผมต้องขออภัยด้วยนะฮะที่ผมใช้คำศัพท์อะไรไม่สุภาพนะครับพอดีว่าอยากจะให้คือผมไม่ได้มีปัญหากับด้อมส้มผมไม่ได้มีปัญหากับด้อมแดงอย่างพี่คนเมื่อกี้นะครับเป็นด้อมส้มที่น่ารักมากนะฮะเอออย่างบางคนก็เป็นด้อมแดงที่กวนส้นตีนมากอะไรเงี้ยเป็นต้น เพราะนั้นถ้าเป็นถ้าเป็นด้อมแดงหรือด้อมส้มที่กวนส้นตีนมานะฮะก็เราก็ต้องนะฮะไม่มีความไม่มีความจำเป็นที่ต้องพูดดีกับคนเหล่านี้ เพราะว่าคนเหล่านี้บางทีมันหิวหญ้านะฮะมันหิวหญ้ามันหิวกะลาอะไรต่างๆนะครับผมนะฮะก็นั่นแหละนะครับก็เลยต้องพยายามที่จะเจาะกะลามันโดยการใช้คำพูดพวกนี้นะฮะให้มันแทรกซึมเข้าไปในกมลสันดานเผื่อว่ามันจะตื่นขึ้นมาบ้างนะฮะ